สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นแรง 1195 นะครับทุกคนโอเคเราเจอกับแรง 1,300 นะครับทุกคนลิเวอร์พูล โอเค ทีมของเราก็คือมีมาร์คแรชฟอร์ดนะครับทุกคนแล้วก็ กีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับทุกคนเป็น CF นะครับทุกคนแผนรับรันนิกนะครับทุกคน โอเคมาดูฝ่ายเขานะครับทุกคน โอเคฝ่ายเขามีลูกากูนะครับทุกคนก่อนหน้า CF นะครับทุกคนแล้วก็เดบรอยนะครับทุกคนแล้วก็ซาร่านะครับทุกคน โอเคทุกคน มาดูกันเลยนะครับทุกคนครับฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคน โอเคทุกคนมาเริ่มกันเลยนะครับทุกคน โอเคมาดูกันเลยว่าเราจะเจอกับแรงเท่าไหร่นะครับทุกคน มาดูกันเลยนะครับทุกคนว่าเราจะรอดหรือจะร่วงนะครับทุกคน พูดผิดเมื่อกี้นะครับทุกคน โอเคทุกคนเราเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับทุกคน แบบนี้ก็ขอเช็ดก่อนละกันสวย รอดใช่ไหมยิงเลยสวย นาทีที่1นะครับทุกคนโอ้โห1นาทีมันก็เร็วเกินไปเปล่าพี่ชาย โอเคทุกคน ตอนนี้ผมต้องเตรียมรับแล้วนะครับทุกคน เพราะเราเจอกับแรง 1,300 นะครับทุกคน ขอตั้งค่าเป็นเกมรับละกัน โอเค เมื่อถ้ามีโอกาสผมจะบุกทำบุกนะครับทุกคนแต่ถ้าไม่มีโอกาสน่าจะ เป็นเกมรับนะครับทุกคน เกวันไดโอเคทุกคน มาดูกันเลยนะครับทุกคน messi โอใจเย็นพี่ชายขอเหอะพี่ชายอย่าเลยอย่าเลย โอ้ดูครับเขาเล่นครับทุกคนดีมากเลยนะครับทุกคน เขาเล่นจังหวะดีนะครับทุกคนแบบนี้ก็ขอยกเทสละกัน โอเคทุกคน โอ้ผมไม่น่าเลยนะครับทุกคน ผมน่าจะแทงเมื่อกี้นะครับทุกคน โอ้โหลูกากูซะด้วย เดวิดใจเย็นสวย กลางแป๊บ สวยพี่ชาย โอ้โหทุกคนไม่ผ่าน ลูกากูซะด้วยพี่ชายขอเดวิดสวย โอ้เดวิด ใจเย็น แทงกลางหลังไม่ใช่กลางหลังนะครับทุกคน โอ้โหทำไมตำแหน่งของผมมั่วจริงๆนะครับทุกคน กองหลังของผม เล่นจังหวะมั่วจริงๆไอ้ปาเป้สวย มาคาร์ฟอร์ดใจเย็น เราไม่มีมุมนะครับทุกคน แบบนี้ก็ยิงสิครับนอนๆมาคาเรฟอร์ดลูกที่2นะครับทุกคนโอ้โหสวยมากนะครับทุกคน โอเคทุกคนมาดูกันต่อนะครับว่าผมจะป้องกันประตูหรือว่าจะนำนะครับทุกคน ใจเย็นพี่ชายขอเหอะ ทุกคนครับใครอยากเล่นกับผมสามารถทักแชทได้เลยนะครับทุกคน โอเคใจเย็นพี่ชาย สวยเขาเคลียร์คริสเตียโน่นั่นด้วยโอ้โห เกือบแล้วนะครับทุกคนโอ้โห สวยเคลียร์เหอะโอ้โหเกือบโอ้โหสวย โอ้เมื่อกี้ผมมองไม่ทันนะครับทุกคน แค่เคลียร์อย่างเดียวนะครับทุกคน คีเลียน โอเค กองหลังอย่างเยอะครับนอน โอ้สวย สวยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเหอะใจเย็นเหอะ ไหนๆเราก็เจอกับแรง1,300แล้ว โอ้โหเขาใจเย็นมากเลยนะครับทุกคน เขาเล่นใจเย็นมากเลยนะครับทุกคน โอเคทุกคนอย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคน โอเคพี่ชาย โอเคขอเหอะ กิม ปุ๊บโอ้โหไม่ผ่านนะครับทุกคนไม่เป็นไร ขอยศเทสโอ้โห ใจเย็นใจเย็นพี่ชายใจเย็น ลูกากูซะด้วยทุกคน สวยพี่ชาย messi ปุ๊บ โอ้โหวันใดนะครับทุกคน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โหทุกคนลูกากู โอ้โหคริสเตียโน่ อย่าเลยอย่าเลย สวยพี่ชาย สวยโอเค บอลออกแล้วนะครับทุกคน โอเคทุกคนมาดูข้างหลังต่อเลยนะครับทุกคน โอเคเอาอยู่นะครับทุกคนนาทีที่70ผมขอเปลี่ยน นักเตะนะครับทุกคนนาทีที่70หรือว่า60นะครับทุกคนประมาณนี้นะครับทุกคน คีเลียน เทสหน่อยคีเลียน มาคาเรฟอร์ด โอเคทุกคน ใจเย็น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 พี่ชาย เวราโอ้โห โอ้ทุกคนโอ้โหเขาเอาจริงแล้วนะครับทุกคน นักเตะของผมถึงกับชนกันเองเลยนะครับโอ้โหเกือบนะครับทุกคน โอ้ดีนะที่ผู้รักษาประตูปัดไว้ได้นะครับทุกคน โอเค สวย เคลียร์นะพี่ชายเคลียร์เหอะสวย messi โอ้โหสวย โอ้โหผมตื่นเต้นมากเลยนะครับทุกคนเจอกับแรง1,300ซะด้วย เอ็มบัปเป้โอ้โห ขอเหอะขอเหอะขอเหอะ อย่าเลยนะพี่ชายอย่าเลยอย่าเลย อย่าเลยนะพี่ชาย สวย messi messi ซะด้วย แทงปุ๊บ โอ้โห ช้าเกินเอ็มบัปเป้เมื่อกี้ถ้าเข้าส่งเร็วนะครับทุกคน ออกกลับประตูมานะครับทุกคน โอเคทุกคนใจเย็น ผมจะไม่เสีย โอเคทุกคนลูกากูโอ้โห ทุกคน โอ้โหทุกคนตอนนี้เขา ดีแล้วนะครับทุกคน โอเคทุกคนมาดูกันต่อว่าผมจะป้องกันประตูได้ไหมทุกคน โอเคขอเปลี่ยนละ ก่อนหน้าเราไม่ไหวนะครับทุกคนขอเปลี่ยนสองคนนี้ไปตำแหน่งนี้นะครับทุกคน แล้วก็ ขึ้นมาคาเรฟอนเอาแล้วก็ขอเปลี่ยนเป็นฮาลันด์กับคริสเตียโน ronaldo นะครับทุกคน โอเคทุกคนมาดูกันต่อเลยนะครับทุกคน เช็ด สวย โอ้ทุกคน ผมจะรอดไหมเนี่ยสวยคริส สวยคริส อย่านะพี่ชายขอเหอะ ขอเหอะมันอันตรายเกิน มันอันตรายเกินนะพี่ชาย โอ้โหทุกคน โอ้โหทุกคนโอ้โหเกือบนะครับทุกคนบอกได้คำเดียวก็คือเกือบนะครับทุกคน โอ้โห ขอละขอละขอละขอประตูเดียวฮาลัน ฮาลันขอประตูเดียวเอง ฮาลัน ทุกคน ผมต้องป้องกันประตูให้ได้นะครับทุกคน โอ้โหทุกคน จบอย่าจบนะพี่ชายขอเหอะอย่าพลิก โอ้สวย สวยพี่ชาย โอ้โหทุกคน นาทีที่82แล้วนะครับทุกคน โอเค โอ้โหฮาลัน โอเคเอาไหมเอาไหมเอาไหม ผมเริ่มมั่วแล้วนะครับทุกคนตื่นเต้นซะด้วยนะครับทุกคน แถมเจอกับแรง1,200โอ้โหทุกคน พลาดอย่านะพี่ชายอย่า โอ้โห โอเคทุกคนมาลุ้นกันเลยนะครับทุกคนว่าผมจะป้องกันประตูได้ไหมทุกคน เหลืออีก2 นาทีนะครับทุกคน อย่านะอาโนอย่าโอ้โหเกือบฮาลันเช็ดหน่อยฮาลัน เหลือ2 นาทีนะครับทุกคน2 นาทีบาปฮาลัน ขอเหอะ2 นาทีบาปเลยนะครับทุกคน โอเคทุกคน2 นาทีบาปเลยนะครับทุกคน ยิงปุ๊บจบเลยหมดเวลาสวย สวยนะครับทุกคนผมป้องกันประตูได้นะครับทุกคน แมนยู vs ลิเวอร์พูลนะครับทุกคน โอเคทุกคนมาดูกันว่าแรงของผมจะขึ้นเท่าไหร่นะครับทุกคน โอเคมาดูกันเลย โอเคขึ้นนะครับทุกคนตอนนี้1,200แล้วนะครับทุกคนครับฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคนของครับ